เอาขนมปังค่ะ
ค่ะ
กี่บาทคะ
บาทค่ะ2 บาท
ตังทอนไหมคะ
ลงได้เลย
ทำขนมอะไรคะ
ขนมปังครับ
ขนมปังเหรอครับ
ครับ
ขนมปังอบเนยด้วยนะครับ
ครับ
ไม่ฉีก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  เราจะฉีกทำอะไร ขนมปังได้ยังครับ
อะไรครับ
ห่อเหรอครับ
ครับ ได้แล้วครับ นะครับ อะไรครับ
ขอบคุณครับกี่บาทครับ
1 บาทครับ
มีแถมสีด้วยเหรอครับ
ครับ อะไรอีกคะ
เอา ขนมเอาลูกชิ้นครับ
อ๋ออะไร
เอาไส้กรอกด้วยครับ
ค่ะ ไส้กรอกไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไส้กรอกหมดแล้วครับ
ไส้กรอกหมดแล้ว
ครับไส้กรอกนี่เหรอ ไส้กรอกนี่เหรอ
ครับอันก็เอา
อะไรคะ
ข้าวกับปลากระป๋องครับ
ป้าบอกเหรอใครแหละ
มีไหม
นี่ครับ
เท่ากับปลากระป๋องเหรอ
ครับ
แม่ค้าตัดอยู่เหรอ